เนื้อเลย
โอ้ย
คักขนาดวะ
ผักพร้อม
เดี๋ยวเลยมา
ต้องกินแบบสุกๆมาพี่น้อง
ชิมเบิ่งพ่อ
ที่มั้ง
นี่
แซ่บ
เข้าท่าดีเลย เข้าท่าดีเลย
ว่ามันเลือ โถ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 มาพี่น้องมามื้อนี้ได้อีหยังมานี่เอาพี่น้องว่า อุ้ย เนื้อได้นี่เนื้อได้นี่เนื้องัวพี่น้องเนื้องัวโอ้โห นี่ได้เนื้อมาฝากพ่อใหญ่ออดนี่ หลายคนอาจจะถามหาอาจารย์ออดหลอย
สวัสดีครับ
นี่อยู่ไสอยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
คิดเถียงหน้าครับผม
อยู่เถียงหน้าโอ้โหโมโมถาดมาใส่อันนี้ได้แล้วถาดมาใส่เนี่ยมื้อนี้
งามแต่ว่า
ได้เนื้อมาฝากอาจารย์ออดอาจารย์ออดอยากซอยจูว่าซั่นเอา จัดไปให้พ่อใหญ่ออดเบิ่งเนื้องามๆพี่น้องเนื้องามๆโอ้ยสวัสดีครับอยู่กับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel วันนี้อยู่กับรายการครัวเถียงห้าง โอ้โห ได้เนื้อมาพี่น้องได้เนื้อมา โอ้ยอาจารย์ออดหลังจากบ้านเขามาแล้วก็ได้เนื้อมาฝากได้นี่
แม่นครับ
หลายคนอาจจะถามหาอาจารย์ออดอยากให้เฮ็ดคลิปเก่าๆว่าอมโอบักปึงอยู่ครบครับนี่บักหนาใหญ่กองเพน
ครับ
เป็นไหนนั่นบอกว่าช็อกโกแลตพี่น้อง
สวัสดีครับเพราะว่าครับผม
วันนี้เราได้เนื้อมาเราจะเอามาทำอะไรดีพ่อใหญ่ออดเนื้องัว สดๆเลย
ค่อยหลับแล้ว
ลาบ
เออ
จุวะ
จุพร้อมแล้ว
โอ้โหแล้วแต่มักนะครับพี่น้องมักแบบใดก็เอาแบบนั้นมามื้อนี้ผมจะพาอาจารย์ออดจุเนื้อ
จุเนื้อโอ
โอ้โหพี่น้องไปเดี๋ยวไปเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังกินกันเลยครับพี่น้องไปสีซอยจุบ่ซอยหรอพี่น้องมันไอเขาเรียกว่าโรคแฟบโรคแอตแทกบ่
้
โรคแอตแทกระบาดย่านมันบ่ไอ้นี่ก็เลยเดี๋ยวพี่น้องสิดราม่ากันเดี๋ยวสิว่าจังสั่นจังซี่อีกเราก็ต้องป้องกันด้วยการกินสุกครับโอ้ยเดี๋ยวสิซอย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 จึกจึก ซอย ซอยจิ้มแจ่วสู้พญาออดกินบ่ให้กินดิบพี่น้องผู้ใดกินดิบถือว่าเป็นปอบมื้อนี้ไม่ใช่บ่เฮาสิบ่ให้เหรียญน้ำเนาะครับเราต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับนี่ เราจะลวกจิ้มเอาพี่น้องเฮ้ย เห็นเราอยาก ข้างไฟข้างแก๊สเร็ว กินสุกดีกว่าพี่น้องนี่สิลวก ใส่ตะไคร้หัวหอม ใส่ตะไคร้ เฮ็ดดีๆบ่เป็นน้ำเขาดอกกูนี่ ให้พี่ให้น้องได้เว้าได้ว่าได้จม นี่ รับชมอยู่จังหวัดไหนบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ซอยจุที่เป็นจุสุกๆเด้อบ่เฮ็ดดิบให้กินดอก ลาบก็ได้ลาบสุกเนาะว่า
แม่นครับ
ลาบบ่ สิลาบบ่
จัดเลยครับจัดเลย
จัดเลยบ่ มาเดี๋ยวสิซอยสู่พ่อใหญ่ออดกิน เป็นตะกินครับพี่น้อง นี่ กินไปเทิงตะไคร่นะจังบ่เปลืองเฮา จังได้หลาย นี่ ลวกพี่น้องลวกเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟรอโดนบ่
อ๋อบ่หยังดอกครับ
บ่ได้กินน้ำกันโดนมาพี่น้องนี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อืม
เฮ็ดสู้พี่สู้น้องกิน
แบบเพิ่มแต่บัด้
อันนี เขาเอิ้นนี่ยังนี่
ขา
ข้าบ่
ขิงบ่แม่น ขิง
ขา
หอม มาพี่น้องตากล้องมาใกล้ๆเป็นตาแซ่บบ่ ผักพร้อม
เดี๋ยวเลย
ต้องกินแบบสุก
ชิมเบิ่งก่อน
ที่มึงที่มึง
ๆมาพี่น้อง นี่
อืม
แซ่บ
เข้าท่าดีเลย เข้าท่าดีเลยอืม
ว่ามันเลือ
อืม
แซ่บ
สุดยอด
บ่ได้เห็นบรรยากาศจังซี่โดนแล้วพี่น้อง กินแบบสุกๆช่วงนี้มัน มันกำลังหยาบ
แซ่บ
กำลังระบาด
นะ ทั้งแซ่บนะ
อืม
เป็นไงบ่
แซ่บอยู่
ถึกใจบ่
เห็นอยู่
อืม อืม อืม
ถึกใจเป็น
อืม
อืม
นี่
แซ่บด้วย
คลิปแรกที่กับพยังออดก็คือคลิปซอยจุ
ครับผม
ซอยจุให้เมีย
อีกบ่พ่อ
เดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยว
มันต้องบาดเนาะเอาเนาะ
งาน
สุดยอดบ่ว่า
สุดยอดเลยครับ
ที่เด็ด
เหลืออีกมื้อนึงกะ ขัวเด้อ ลาบขัว
แซ่บครับพี่น้อง เจียวขมๆ
ครับ สารเบียบเก็บ คำยังไงเอาคำยังไง
ทำเนี่ย
นี่
คำเนาะ
ตะไคร้เนี่ยยัดลงไป
โอ้
อู้เผ็ดอันนี้มันกับเผ็ดเลยนะ
เผ็ดนะ
เอาพอ แซ่บวะ
เอาเลยครับ
เนื้อเลย
โอ้ย เผ็ด
ค่าขนาดวะ
โอ้เผ็ด เผ็ด
เด็กหอยมันหูจักเศร้าได้ขันเผ็ด
เผ็ดมันแสบน่ะ
โอ้ย เสียงลากไปเลย สุดยอด
ช่วงนี้กินดิบบ่ได้ครับพี่น้อง
เราได้กินสุกแท่นนะครับ โอ้ย
สมอยากวะ สมอยากเลย
ขี้มูกขี้ตา สุดยอดพี่น้อง กินไม่ได้หลายดอก จักกระเบิดไปโลนึงอ่ะ เอาพี่น้อง ผมมาบิ๊กเยอะเลยนะ
เอาพี่น้อง
เผ็ดเผ็ด
นี่พ่อไว้สำนีนะครับ ว่าจะได้วัตถุภาพขอโทษขอไปเลยครับนี่กล่าวว่าสวัสดีครับ
ครับ